นะครับ
กูบัว
มาอีกแล้วมื่อนี้
บัวได้ไหม
ผ่า มันผ่า ครึ่งลาบทั้งผ่าทั้งหยัง มุนอุยปุย ทั้งต้มทั้งกัน ปิ้งคุณข้าวหุ่น
ปิ้งทุกอย่างเลย
อืม ต้มผัดแกงทอด
เขียนโทษ
ถ้ายังหน่อยหน่อยปริมาณเยอะด้วย ข้าวแท้ๆละเมื่อนี่กูว่า
ค่าเดียวเบิด
เออ เรียนเลยบ่เกินห้านาที นี่
ว่าเกินได้
เพี้ยนบ่เกินเด้ ยางเมียอยู่บ่ ขั้นไปขั้นไปไก่ผมข้าง แบงบลางมังบลาง
คือตัดแล้วล่ะ
โอ้ ไม่เห็นดอกเอารถ เขาเห็นหูจะทำพ้นห้องนี่แหละ
พ่นไปเลย
กระซัง เล่นหูร้ายก็นี่ก็ยินนี่โล
เห็นแรกๆบอกว่ามันต่ำได้ไอ้บาทมันสิเบ็ดขวดนี่แล้วก็ต่ำกว่าบุ แรกๆเสียบว้าว ต้องยาไปไอ้ดิวว่าเสียบคอ บ่เสียบคอ
เอา
นี่ละเสียบคอแรกๆต่ำคอบักคักเลย
จะเสียบไปใส่เนาะ
นี่ค่ะ
โอ้ยอันนั้นไม่อะไรเดีย
เดี๋ยวสิขี้เดียดคอยยินวะ
อุ้ย เมื่อกี้เดียกูเน้นมันเร็วอยู่นี่
บอก
อืม เห็นความเร็ว
ได้สัน
เร็วทีเด็ดเลยมันคือหน่อยกว่าเก่าวะ
ได้อะไร
ไปเอากำตะไคร้ทีม ขั้นออกเออ ผมเลือดแต่เลือดขอรอวะมีเลย มันเดือมแบบนี้แหละ ของดิบ
ไม่ได้
ไอ้บ่มักเรา เงือดเทิน
เอากลับเลยเนี่ย
กลับเร็วใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรายิงของกันวะ
กลับเร็วเถอะ
ยาดีไอ้
ย่าดี
กลับเร็วที่ไอ้
ถึงนั่นกราบสามทุ่มกราบ พอดีกินเขาแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้นะ
ใส่สดใส่สดเดี๋ยวเจอกันเมื่อนี้ จะบอกอยู่
ก่อนไปใส่ วันสตาร์มาอย่างดี นางเพื่อบัก
ตกอย่างอันนี้
สิบนาทีประมาณไปโอ้มือขี่ได้เลยบักซักมาปุ๊บพอดี แชทมาบอกแชทเด็กอะไรแบบอัตโนมัติ บ่ไปไหนได้
ก้อยหอยพร้อม
ลุยตี
กูผู้สาวเราว่าให้ไปนี่มา
จัดเชฟ
จะเสีย
อืมนั่นแหละครบสองเลย
ได้หลายแม่งกินเลยบ่เนี่ย
แล้วก็ไป เน้นเน้นเน้น
ขาด ใส่น้ำกันเลยบ่อย บ่แล้วเนาะ
จากว่าเดี๋ยวหันเดี่ยวกัน
บ่ต้องเนาะ
เน้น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 
บ่จานมาดิอีกค่ะ
หนูเลย
เน้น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 
เนี่ยก็หันเนี่ย บีไปให้ยังเดี๋ยวนี้
เออ อืม พอฝุ่นวันนี้มันบ่ได้ใส่ลาย โยนลงมาสั่น โอเค
เติมเติมไหม
อืมเติมไหม
เออเรากระทรวง
มา
บอลบ่แดงเลย
เงาใส่อีกหาหน่วยเดียว
โอ้ ติดไฟลาย
เขาได้ใส่อหย่างนี้สมมันมีเนี่ย
สิบสามเลยนะ
ใส่คนละยิ้มเขาบอกให้ ยังก็ยิ้มเลยอยู่เนี่ย
เอ้ยโคตรได้โคตรกับชิมเมือง
เรื่อยอยู่นี่เนี่ยพอพอได้มันพอได้อยู่บัดนี้
เอา บีบเลย
เอ็มเน็ต
แต่ว่าเขาคนเยอะมากเดียว
เพลงได้หลับไม่แสบ เอ็มเน็ตครับเพลงได้หลับไม่แสบครับ
ใช่ของเราเน่าเราของเราเน่าเราชิมั้ง
โอ้
ผมมี
อีกทีหนึ่ง
ยกดรถอยู่กดรถกูนะ
อีกทีหนึ่งมีหัวขี้ไข่ผมเนาะ
รถจอบบ่
เออเออคุณอยู่เทียง เน้นเน้น ไปลอกน้ำกันคนอันนี้ทะ คุณทราบเดียวจะพอจากซีมหน่อยได้ที่
ที่ไหนเรื่องเดียว
ใส่ละอิ่มเลยที่ นะคนไปเรื่อย หาเวลาไปห้อง
สองหน่วยไอ้
เออ
โอ้บอก
เอาเชฟ
หอมมาใส่ หอมบัวมาใส่
อยู่ใส่
ใส่หัวหอย
เอาละเอาละ เกินเวลาเลยอยู่นี่มันพร้อมเลยอยู่นี่โอ้ยปาดกันเลยเดียว
ปัดพิทางปัดพิทาง
ยังหน่อยอยู่ <laughs> ปุ่นมุนบัดอรดวันกินสมมันที่นี่
ตีหนูเนาะ
ใคร
เนี่ย หกร้อยกลับเช้ากลับแรง
ตัว
ไปเที่ยวเด็กๆกันนะเฮ้ยกินเหล้าเมามาเลยหิว
ผมมีหยังกินเสียดอกเดีย
ช้ำเป็นโอ้ยอบดงอบเด็ก
อบเด็กเย็นเลย
เอาซับปลาเด้ ปลาเดียไปอบเด็ก
ใช่นะ
มามึงเป็นตัวอะไรเลย
ให้หลังมาเนาะ
ส้มหรือเปล่า
บ่
เป็นจะแซ่บ
คนเลยคนคนเลยคน คนคนกลางๆเขา
พอแล้ว
ผักมันบอกว่า จับไว้ครึ่งนึง เอาโอ้ยร้อนเลย เอาไม่ไม่ที่ใคร
มีอยู่
เลือดเลือดตักมา
เย็นโคตรให้เขากัน
อึบ ได้ถ้วยนึงอีกหน่อยนึง หน่อยนึงเออ พอ ขาเลียดเลยครับ ตีกันนะตีเลือดเอาซ่อนตีเลือดกันนะ
อืม
ใส่สดเด็กบอกอยู่ คนในนี้ให้ท่าน
คนนี่นะ
ถ้าจะได้อีกบุทั้ง เติมเกลือไหมทั้ง
ยังไม่ได้รู้จักเหมือนกัน
น่าถูกใจวะ
แม่น
คนนะ รถเติมอีกอะ ผมจะเงียบนะ ได้แล้วบ้านนะ
กำลังสิซิมเลย
ร้อนกูดีวะ ให้เรียนต้องทีเด้อตอนนี้บัดที่นี่ เอาเกมด้วยช่วงนี้สู้ <laughs>
เรียบร้อยดีเลยเดี๋ยวว่า
อยากบอกอยู่
เสียเช็คเบอร์นะ
มามาอีซี่ไหมเบิ่ง
อ่ะ
จังได
มึงก็ให้กูยำเนี่ย
จังได
เอามานี่เอาเนี่ยเอา
จังได
ดีดี
แต่เพราะอะไรกลาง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 
ได้การเลยว่ะ โอ้เลือด
สายสดเนาะ
โอ้เลือด
เช็คเบอร์ออมหอยเนี่ย
ความหอยไปซะ
ออมหอยสิ
ลงนี่
ว่ามาอีเหี้ยยัง
ลงนี่ก็ได้
My fucking god
อันนี้ไหมอันนี้ ลงลงอันนี้ก็ได้
อืม
จังเดือดอยู่เดียว
เจอเลย
ชัวร์หรือเปล่า
เจอเลยยังอยู่
เห็นแล้วก็ถือว่ารักเธอ
ลงลงจาน
รักเธอ
เออ
จานต้องใส่อันลาบก็ได้
รักเธอ
แซ่บครับมาเด้อ
เอากินนึงอ่ะ อย่า
มาครับมา เอามายะสายสดเนาะเลือดสองรอบเนาะบอกผู้บ่ได้กินอีหลีตัวเนี่ย
เมื่อมาไอ้ คือเมื่อมา
เดี๋ยว อิ่มเลย
หนึ่งสอง
ตัวเอาเนี่ย
เป็นห่วง
อย่าได้เมาลม
เราเป็นห่วงบ่
เราแล้วเป็นไง
อย่ามาซิมเลือดแน่นี่ จะกึบแน่นี่ ใส่เบื่อนเท่าเนี่ย อืม ไปทักไหนไปสิ ก็เมียง
โอ้
โอ้ยสมัคร
ไม่ก็
นี่เนี่ยกูจะกินร้ายก็มั่วละเลือด
ผมมา fucking god
เคยไม่กล้าเลยไอ้แต่มันมันเข้าไป
นั่นละมันดีนั่นแหละกูคิดวางกัน
หาสอนมาเห็นไหน
น้องเดี๋ยวน้ำมันน่ะ เอาละบอกกันนะ
ว้าวโอ
เนี่ย้
ใส่สดเนาะ
อยู่ในส่วนใหญ่เลยว่ะ
น้ำไม่ไหล เลือดเลือดปลอมมั้ง
จะยันนะ ส่งผมไม่ออกเจอแหลกบนนี้ไอ้เลือกหรอบ่
บอกแล้วร้านให้ลง
อืม
ยังไง กูมีคำตอบไม่ต้องฟังหรอก จนพวก
จะมา
อืมทำมัง อากาศเนาะ
ข้าวไปอ่ะ
มีอีกแล้วกูว่า
ข้าวอยู่เบิก
มีคำหนึ่ง บอกอยู่
เป็นไงเดียว
เอาบอกให้นี่อยากกินโดนัทนี่
หายได้เดียว
มึงอย่าข้ามมากกว่ามึง มึงเนี่ยผุนเต็มพุงแก้วมึงละ
อย่างสนกันไปแล้ว
ว่าว่า ห้องเราเลยแล้วเหมือนกันครับ
ยังไงยัง
ยังไงป่ะ ไม่พูด
เอาอีหลีโลด บ่ข้าวดอก ข้าวเดียวไม่เชี่ยคุณ อัดเต็มๆโลด บ่ได้ลองเสียเด้อมึงตายวันเนี่ย เนี่ย เลียดหมูเลียดแมวมันเสือนโดด เอามาให้เด็กกู
อือหือ
อย่าไผ
เคยเรียนหอยเอาเดียว
ไม่หอย
เขาจูบไป
อืม อีกสักพักเขา บริการมา
โอ้
เดียเฮียเลยสู
อืม
เดียเฮียเลยปะตรง
ทุดวงแป๊บนึงเนี่ย
จะเบิ้งใช่ไหม กาดอิ่มแล้วนี่ตำกันยาก งาดกัน จะเบิ้ง เรียกกู
โอ้
มึง ข่อยเราพูดหนึ่ง
ข้าวเรื่องมาเห็นบอลเริ่มเลยเห็นบอลเริ่มถอยแล้วถอย แต่เจ็บมันหอมมันเป็นตะเกาวะ หอมมัน
ได้บ่ว่างมันตัวละ ขาดแก้วได้
ดี ขาดพักเลย
แม่แม่ มาอะไรก็บ่อย
ทางคนกับว่า
ตายแล้วเดี๋ยววันใหม่
กูจะว่า
เฮ็ดอีก
ๆเจ้า
มันคือปลา ตัวถึกดุด
เมนูในดวงใจเลยเนี่ย
ไปงำที่โดดมันหันเนี่ย
อิหยัง หอยบ่จ้าบ่ เป็นเดี๋ยว
เมนูที่ประทับใจอีกหนึ่งเมนูเลยเนี่ย
บ่ ก้อยหอยหมีเจ้า
อย่าได้แมคโครคันใหญ่เลย
ยังขาดด้วย
โอ้โห บ่ธรรมดาเว้ย เผ็ดว่ะเผ็ดว่ะ
ก็ถือว่าไข่อยู่มื้อนี้เนาะ เรื่อยๆอยู่
ไม่ใช่เลยเบียร์
ถือว่าบ่ ถือว่าบ่บ่แวบปานใด หายไปเรื่อยๆอยู่หรอกวะว่าบ่แวบว่ะ
ไปไปค้างกันมั้ยเนี่ย
มามาพี่เน้นๆละหั่ง
จะมาก
อืม ไม่บาดอิ่มเนาะ
บ่ได้ได้
เหลืออิ่มแล้วบ่เดียว
โอ้ยตอนคนซอยเนาะ
ช่วยก็อิ่มอิ่มเลย
สามสิบเนาะ เรียบร้อยเลย
ตั้งแต่อิ่ม
โอ้ยขอปีนี้คอย ทำงาน
คนดี
เยอะๆ
อันนี้พักผมได้นะ
เกิดผักมาตัดเผ็ดเนาะเอาวะ
เจ้าเลยนะ
เกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์มันจะได้อ้วน
บอกกูบอก
เออใจเย็นใจเย็น
โอ้เผ็ดดีว่ะ
เติมเลือดเข้าไปไทยไม่มีเลือดคิดว่า
ลืมเดือดได้ปะ
กินลองเมืองให้กูอธิบายยังไงล่ะ ไม่อยาก บอกผมนะ
ข้างเลย
บอกผมนะ
ขั้นบางดี ที่มันค่ำนึงมันเป็น
นุ้ยสีผมงามไหมอยากก็เท่ใช่ปะ นี่ไง
เดียวบ่
นี่
เอายา
จากวัดเน็บอันผมใส่หูเห็นไหม มักแห้งเลย
ต้องเสือคุมหลัง ประชันกัน ใส่ยังไงเบียงไว้มันเนี่ย
วันอิ่มทั้งแรงเขามาอีกอยู่ ข้างในก็มาอีกว่ะ
เป็นน้ำห้องมากซ่าเลยวะ
กันไปแล้ว
เขาลูกด่วนเดี๋ยวไอ้เสีย
เรียบร้อยแล้ว
ไปไปไปไม่ไหวหรอกบัวมึง เฮ้ยยังมึงรอบแรกเลยปะจัดบัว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  บัวเผ็ด
ที่ต้มแซ่บไหมครับอ่ะพิซซ่าพิซซ่า ทำไม่ใช่
บอกแบบอัตมาตัดเลยเนี่ย
เอฟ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  กูว่ายกดูดูดรถ ฮะ
เป็นไรกับกูบ้าง
ยายังเอาไว้ยงเทใส่แก้วพร้อมน้ำแข็ง
ไม่โว้ย
เร็วเร็วเร็วมึงจะจะยื้ออะไร
ก็บอกไปไล่ด้วยทีบแล้วแฟก
หอดไงมาหน่อย
หลับมือสด
ไปการครับ
นะปิดฉากครับกับส่งผงรอๆหมดเนี่ย อึ๊บ ครับครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ